สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนะพี่เกยวันนี้เราจะมาเริ่มไมน์คราฟแต่ไมน์คราฟในวันนี้วันนี้เรามาหาธรรมดาเว้ยมันคือไมน์คราฟที่เราต้องปากลัวไปเรื่อยๆจนกว่าถึงเส้นชัย ใช่ครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไง รอก่อนรอมันเข้า แต่วันนี้เราก็หายกันไปนานเลยประมาณ สี่ห้าวันผมก็ลงทุกวันนั่นแหละเออใช่ วันหนึ่งลงไปห้าคลิปอะครับ โอ้ วันนี้เรามีแมวมานั่งด้วยนะครับผมเพราะว่าแมวจะให้โชคเรานั่นเองนะครับ แมวชื่อเออ ผมได้ทำการไปลง ไปลงตุยมานะครับผมหรือไปลง skin ตุยเนี่ย ผมทำการไปลง skin skin ตุยมานะครับผม ผมจะให้ดูแล้วกัน เอา mod ไม่ทำงานเอา skin ตุยหายเอา mod ไม่ทำงานเฉย เพราะมันก็ผมโดนหลอกว่ะ mod ไม่ทำงานอะ mod แม่งไม่ทำงาน อ่าทำมันกันอ่ะทำมันทำมันทำมัน มันหลายแฮก เอ้ยลืมไปเรายังไม่มีแฮกเกอร์นี่หว่าเอาไป บ้านเรา เดี๋ยวผมจะเลื่อนหาแล้วกันเพราะว่าผมเหมือนมีอยู่ ไหนว่าด้านไหน นี่ in of survival ไม่ใช่นะครับผม นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เป็นโหมดไหนว่าจำไม่ได้แล้ววะ เริ่มจำไม่ได้แล้ววะ อ่านี่ไงโหมดนี้นะครับผม ผมได้ทำการผ่านมันมาได้นะครับผมแล้วผมก็สามมันก็สามารถปรับ game mode ได้เลยเดี๋ยวผมจะปรับเป็น game mode หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผม ว่ามันเล่นยากขนาดไหนแบบผมเล่นมาห้าสี่ทีจนกว่าจะได้อะ โอ้ นี่เลยนะครับผมนี่เลยนี่เลยนะนี่เลยนี่เลยนะครับผมนี่เลยตรงนี้เลย นี่ครับผมจะมีจากด่านแรกถึงด่านนี้เลย <laughs> ตรงนู้นนะครับผมจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งของให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันว่ามันจะเล่นยากขนาดไหน ก็คือแบบมาเล่นยากมากฮะแบบจะบอกแล้วแค่เดี๋ยวเนี่ย แต่อันเนี้ยเล่นโคตรยากขนาดผมยังเล่นไม่ได้เลยครับ ไปก่อนเกมกดแป๊บนึง ก็คือแบบผมยังเล่นไม่ ผมยังเล่นไม่ได้เลยด่านเนี้ยแบบโคตรยากยากจริงฮะ แบบ ด่านนี้โคตรยากทุกคนดูจะเล่นให้ดูแล้วกันเอา ครับผม เดี๋ยว โอเก็บขึ้นได้แล้ว ขุดแล้วเราก็ไม่ได้อะไรฮะ แค่ขุดขึ้นไป ค่อยมาแก้ทีหลังแล้วกัน ขึ้นไม่ได้อีกกุน มันสามารถทุบบล็อกได้แต่แต่การที่เราต้องทุบบล็อก มันก็เป็นผลฮะทุกคน ว้าวในที่สุดผมก็เล่นได้ก็คือ จนกว่ากูจะเล่นได้แล้วเนี่ยเออซีสปาพอยต์ แบบนี้ก็ไม่ได้ยากนี่นะ แต่มันยากตรงที่ว่า <laughs> โคตรเนี่ยเลยโคตรโคตรโคตร เซฟไปครั้งอุ๊บ โอ้ฟักโอ้กูเก็บตายแล้วไหมล่ะโอ้ชิต ผมจะแบบแบบเร่งรีบ โอ้ยเก็บได้แล้ว คืออ๋อเนี่ยทุกคนมัน อ้าย ผมจะวิ่งแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดโอ้ แม่งโกงเลยได้ไหม โกงโกงไม่โกงไม่โกงเราเราเป็นคนศักดิ์ศรีอะไอ้ด่านนั้นเราโกงได้ กูต้องวิ่งสุดยอดขั้นสุดยอดแล้วล่ะอืมวิ่งขั้นสุดยอดแป๊บเดียวตายห่าเลย เราต้องค่อยๆว่ะ ผ่านสอง สาม สี่ ทำไมตรงนั้นมันแปลกๆวะ จึ๊บโอเค ไปเลย แต่ผมอยู่แล้วอะมันกากไอ้ด่านนี้มันกากต้อง ด่ากากแต่กูแพ้อะไรกว่า อ่ะเอา fuck off ทุกคนผมผมโกงแม่งเลย ไปแบบนี้ไม่เห็นกูโกงแม่งไอ้สัตว์ไม่งให้กูไปได้ยังไงกูโกงแม่ง ปุ๊บปุ๊บโอเคในที่สุดแล้วก็รอดอุ๊บโอ้ยเชี่ยตกลงไปตาย เอ้า เอาไม่ตายเฉยอ๋อนี่ไงมันมีบันไดอ๋อบอกล่องหน ปุ๊บโอ้ อะไรวะเนี่ยทำไมตกตลอดเลยวะ แหกโกงแม่งเลยดีไหมเนี่ย ปุ๊บโอ้ยเชี่ยดูเปิดมือกระจก เอ้า กูก็โง่ไม่วิ่ง แต่นี่โคตรยากนะฮะใครอยากเล่นก็เล่นได้นะผมรออยู่ ปุ๊บ ปึ๊บโอ้ยเก็บตายหาแล้วมั้ยล่ะ เนี่ยไอ้สีม่วงเนี่ยมันยาก คือ เราทุบบล็อกเราก็ไม่ได้อะไรคุณมา